แผนการขับเคลื่อนการพัฒนาสมรรถนะ PISA ของโรงเรียนบุญวาทย์วิทยาลัย PISA Step มี สี่ ขั้นตอน ประกอบด้วย Prepare Integrate Study Advance เพื่อมุ่งสู่การพัฒนาสมรรถนะและความฉลาดรู้ของผู้เรียน ตามแนวทางการประเมินระดับนานาชาติ PISA ขั้นที่ หนึ่ง Prepare ประชุมทีมแกนนำ PISA ของโรงเรียน เพื่อร่วมกันวางแผนการขับเคลื่อนในสถานศึกษา และประชุมชี้แจงการดำเนินการขับเคลื่อน PISA ในโรงเรียน แต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนการพัฒนาสมรรถนะ PISA ของโรงเรียน เตรียมความพร้อมสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับ PISA ให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เพื่อให้เกิดความเข้าใจ ความตระหนักในความสำคัญของ PISA ขั้นที่ สอง Integrate บูรณาการในการจัดการเรียนรู้รายวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาไทย ให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จากชุดพัฒนาความฉลาดรู้ Paper Based Test วางแผนกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาความฉลาดรู้ ด้านการอ่าน ด้านคณิตศาสตร์ และด้านวิทยาศาสตร์ ตามกรอบการประเมิน PISA ในภาคเรียนที่ หนึ่ง และภาคเรียนที่ สอง ของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดำเนินกิจกรรมการพัฒนาความฉลาดรู้ให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ทั้งด้านวิทยาศาสตร์ ด้านคณิตศาสตร์ และด้านการอ่าน
มองในทันทีใช่ไหมอ่าไม่ใช่เก่งมาก อ่าไม่ใช่ศูนย์จุดสองห้าเพื่ออธิบายผลการวิจัยต่างๆที่เกี่ยวกับนมวัวใช่ไหม
พร้อมทั้งมีการส่งเสริมให้นักเรียนฝึกทำข้อสอบแนว PISA จากระบบออนไลน์ข้อสอบ PISA และคลังข้อสอบจากแหล่งต่างๆ นอกจากนั้นยังมีการบูรณาการกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาความฉลาดรู้ ด้านการอ่านสู่กลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นๆ โดยการวิเคราะห์ความเชื่อมโยงเข้ากับกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นๆ เพื่อให้นำไปปรับใช้ และยังมีกิจกรรมการพัฒนาการประเมินผลการเรียนรู้ตามกรอบ PISA ในทุกระดับชั้นของทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้พัฒนาสมรรถนะตามมาตรฐานสากล ขั้นที่ สาม Study มีการนิเทศติดตามผลการดำเนินงาน ทั้งภายในกลุ่มสาระการเรียนรู้ และรับการนิเทศจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลำปาง ลำพูน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทบทวนหลังทำกิจกรรม หรือ After Action Review เพื่อกลั่นกรองกระบวนการที่ต้องการปรับปรุงแก้ไข ขั้นที่ สี่ Advance ดำเนินการปรับปรุง พัฒนากระบวนการให้มีประสิทธิภาพ เพื่อนำผลการปรับปรุงไปวางแผนการดำเนินงานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และดำเนินการขยายผลการขับเคลื่อน PISA นอกสถานศึกษา เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนต่อไป